สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็จะมาถ่ายเอาควายทุ่งนาดอนทอย จะกลับบ้านแล้ว กำลังเล็มหญ้า กำลังสิอวยหญ้า โอ้ อวยหญ้าซะ กำลังจะอวยหน้าเมือ อ้าว ตัวนี้คืออันโตดออกโลกแท้อันนี้ กินหญ้า ตากต้ม ลงต้ม กินหญ้า มันอยู่ในฮ่ม มันอยู่ในฮ่ม มันก็เลยอัน ออกจะมืดๆ แน่ เพราะว่าบ่ได้อยู่นำแดดเนาะ หมู่นั้นก็ลง ลังลงน้ำ มาเจอพอดีเลย กำลังจะขึ้นบ้าน ไปทับควายมาสิ ไปได้อยู่บ่เนาะ ทับควาย ว่าสิไปถ่ายหม่องไอ้เกาะอยู่ แม่น พอดีไปเส้นนี้แล้วก็งงพวกพุ่นเลยบ่
เออ เจ้าขี่ตามทางดงไปเลย
เออ
ขี่ตามทางดงไปเลย ฮอด
ฮอดแม่นบ่
เขาขี่ไปนี้ขึ้นคลองหลวงแล้วก็ตามทางดงไปเรื่อยๆ เลย ยาวๆ เลย
ตามนี้เลยนะ
เออ ตามทางนี้ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าสิไปเพิ่นแหละ ว่าเพิ่นว่าสิไปถ่ายโดนเติบแล้วบ่ได้ไปจักเทื่อ
ได้
ตั้งแต่ฝนตกพุ้นนะ
เออ ไปฮอดเถียงเราเลยอยู่พุ้นน่ะ
เด้
เออ ไปฮอดเถียงเราเลย
ไอ้เปิ้ลเบิ่ง
โอเคสัน
โอ้ เป็นหยังกันนั่น
เก็บแตงโม
<laughs> อันนั้นเลย โอ้ย
ขี่มอไซค์ไปฮอดเลย ไปแป๊บเดียว
ฮอดเลยติ
ไปบ่โดน
โอ้
ไปแป๊บเดียวก็ฮอด
เพิ่นว่าเอาเข้าอันคอกหั้น 5 โมงว่าซั่น
เออ
4 โมง 5 โมงนี่แหละ
ขี่ไปฮอดเถียงเราเลยไป
ติ
เออ
เออ เออ โอเค โอเคสัน
เอาไปได้ควายกับพ่อให้ลุงเลยนะ เออ ครับ
ไปแล้ว เข้าคอกแล้ว เข้าแหลง เข้าคอก เข้าแหลงแล้ว เอาอีกหมู่หนึ่งก่อน มา ควายหมู่นี้กำลังลงน้ำมา กำลังลุยน้ำมา น้ำหลายเด้ น้ำฝนตกเมื่อกี้นี่เลย จากที่บ่ทันได้มีได้ ตอนอาหารมาถ่ายทีแรกนะ พากันลงน้ำกับหลานผู้หนึ่งค่ะ เพิ่นมาเอาควายนะ พากันลงน้ำ หม่องซักน้ำนะ หม่องซักไม้นะ ขาวๆ นะคะนี่ นี่ บัดนี้ท่วมเบิดเลย แต่ก่อนย่างได้เนาะ น้ำท่วมเลย ควายกำลังจะมา หมู่นี่ได้ลงอยู่บ่น้ำ จะลงน้ำบ่หมู่นี้ ถ่ายเอาบรรยากาศ ถ่ายเอาวิวค่ะ เอาวิวให้ชมนะคะ
ตู้เปม
ควายท้องทุ่งค่ะจ๋า
ตู้เปมผ่านป่าไป ผ่านป่าไปอะ มันสิมีอันนั้นอยู่
บ่
มันสิมีควายหลายหลาย
เต้
เต็ม
โอ้ ฮู้จักบ่
อือฮึ
โอ้ ผู้เพิ่นไปเลี้ยงควายน้องแก้มเพิ่น ควายน้องแก้มน่ะเข้าคอกแล้ว ทีนี้จะติดตามยายไปถ่ายควายอยู่อัน ทับควายอยู่พู้น อยู่ไกลๆ พู้น อยู่ทุ่งพู้น
อยู่พู้นน่ะ มันสิมีป่าบัง แล้วก็มันสิมีควายอยู่หลายตัว
บ่
แล้วหลาย แล้วมีทั้งวัวทั้งควาย
ติ เออ คือฮู้จักดี ฮู้จักกับคนเลี้ยงอยู่บ่ล่ะ ฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นอยู่บ่
ฮู้จักแต่ว่า
ที่เพิ่นเลี้ยงนะ ที่เพิ่นเลี้ยงนะ
มีทั้งวัวแล้วก็ควาย ควายกับวัวนี่หลายหลาย
โอ้ บ่ ของทางบ้านไหนล่ะ บ้านทำเต้า เอ้า บ่แม่นของท่านทอยบ่
เออ
ฮะ
เพิ่นมาเลี้ยง เพิ่นไปเลี้ยง ผ่านไปมันสิมีต้นไม้บังอยู่ แล้วก็มันสิ
เด้ เออ
นั่นแหละ หลายหลายกับวัว
บ่ ผู้ใดๆ ของฝูงนี้กำลังลุยน้ำมาพุ้น กำลังลุยน้ำมาก่อน เบิ่งก่อน เบิ่งฝูงนี้ก่อน
ฝูงนี้มันจะ
แม่นฝูงนั้นแม่นมาเข้าแล้วบ่ฮะ
ฝูงไหน
เพิ่นสิเอาเข้าคอกแล้วบ่ฝูงนะ เฮาไปเบิ่งฝูงไกลๆ ก่อนนะ
ไป
ฝูงนี้แล้วเฮาจะมาถ่ายนะ
อือฮึ
เอาให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ จะไปให้ตาม
ฝูงนั้นน่ะ
ฝูงใหญ่ๆ ก่อนค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า